สวัสดีค่ะ วันนี้เบลล่ามีเรื่องเล่ามานำเสนอเกี่ยวกับข่าวชาวบ้าน ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ชาวบ้านร้องสภาพอากาศร้อนจัดและยังประสบกับภัยแล้งส่งผลทำให้ผักขาดตลาด โดยเฉพาะผักชีราคาพุ่งถึง 200 บาท ส่วนเนื้อหมูก็ยังไม่มีการปรับราคาขึ้นนะคะ งานนี้เบลล่าเห็นใจจริง ๆ ค่ะ โดยทีมข่าวช่อง 5 ได้ลงพื้นที่พูดคุยกับแม่ค้าผักรายหนึ่งในตลาดสดเทศบาลเมืองจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยว่าช่วงฤดูร้อนนี้ผักปรับราคาขึ้นแทบทุกชนิด เนื่องจากเจอภัยแล้งและอากาศร้อนจัดทำให้ผักเขียวเฉาไม่สามารถเก็บเกี่ยวหรือขายได้ จึงทำให้ผักขาดตลาด ส่งผลให้ราคาผักสดขึ้นพรวดพราดอาทิเช่น ผักชีเดือนที่แล้วกิโลกรัมละ 80 บาท แต่ตอนนี้ปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 200 บาท ผักขึ้นช่ายเดือนที่แล้วราคา 60 บาท ตอนนี้ขึ้นเป็นราคา 160 บาท และถั่วฝักยาวเดือนที่แล้วกิโลกรัมละ 35 บาท ตอนนี้ขึ้นราคาเป็นกิโลกรัมละ 80 บาท และมะนาวลูกละ 4-5 บาท ตอนนี้ราคาผักพุ่งขึ้นเร็วกว่าทองคำหลายเท่าตัวซะอีก มีลูกค้ามาเลือกซื้อค่อนข้างบางตาลง โดยเฉพาะลูกค้าประจำต่างหายหน้าหายตาไปหลายคน ส่วนลูกค้าที่ยังคงมาซื้อลดปริมาณการซื้อลง ส่วนเนื้อไก่เนื้อหมูและอาหารทะเลก็ยังไม่มีการปรับราคาแต่อย่างใด ช่วงนี้ผักแพงแนะนำให้ไปกินหมูอุดๆก่อนนะคะ ส่วนในครั้งต่อไปเบลล่าจะพาทุกคนไปมุมไหนของประเทศ อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย